ก็เรามาเริ่มเรียนรู้กันต่อนะครับ เป็นขั้นตอนที่ห้านะครับ ขั้นตอนที่ห้าคือหลังจากขั้นตอนการกันเสร็จแล้วนะ เราต้องมีการโกนหนวดโกนหน้าสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ในการตัดผู้ใหญ่ทุกครั้งจะต้องมีการโกนหนวดโกนหน้าเอาเราทำโดยเฉลี่ยประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ ยกขึ้นสรุปอีก สอง นาทีก็เป็นอันเสร็จนะครับ ขั้นที่หนึ่งครับต้องชักหมอนนะครับชักชักหมอนนี้ขึ้น อ่าครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาชายผ้าใช้ผ้าขนหนูนะครับใช้ผ้าขนหนูตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ รองนะครับรองแค่นี้แล้วก็ ยืนประคองนะ ได้การนอนลงมาเลย นะครับเอานอนลงมา ศีรษะนะครับศีรษะต้องอ่าแล้วก็ล็อกไป ศีรษะครับให้ตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ ตั้งอยู่ประมาณนี้คือไม่สูงหรือไม่ต่ำเกินไปครับขั้นที่หนึ่งเราต้องโกนหนวดก่อนโกนหนวดเนี่ยใช้สบู่นะครับใช้สบู่ ใช้ผ้าใช้ผ้าเอามาตั้งอย่างนี้นะครับเอาตั้งสบู่ อันนี้คือโกนหนวดนะครับ สำลีชุบสบู่นะครับอ่ะทาก่อน ตำแหน่งที่เรายืนนะครับขั้นที่หนึ่งเรายืนตรงนี้นะครับหันหน้าออกนะหันหันหน้าออก ยืนห่างจากลูกค้าประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ยืนสบายๆนะไม่ต้องก้มนะครับหัวแม่มืออ่าใช้ดันจมูก นะครับเราโกนลงก่อน
Boleh
ดูนะครับตำแหน่งการยืนนะครับ ว่าเรายืนตรงไหนนะครับ
ในหนังเรื่องแรมโบ้
อ่าเสร็จพอไปฝาก็ขยับให้
มีสปา
มันแกกินไหม
อ่าประมาณ ตะแคงนิดนึงนะครับ แล้วก็หัวแม่มือนะครับ ดึงนะครับ ดึงหนังให้ตึง ดึงหนังให้ตึงไว้แล้วก็โกนลงตั้งมีดสี่ห้าองศา นะครับสี่ห้าองศาอ่าเมื่อโกนเสร็จแล้วทำไงครับ เสร็จหนวดเสร็จอะไรก็ต้องเอามาเช็ดกับสำลีแห้งนะครับที่เราเตรียมไว้ เอาไปเช็ดแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกไม่ให้ลูกคมมีดนะครับ เสร็จแล้วเราต้องขยับหน้าเขาเอียงมาทางอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ใต้จมูกก็หัวมือนะครับ ต้องดันจมูกไว้ก่อน ด้านนี้ก็คือตั้งตั้งมีดขนาดนี้ครับถือขนาดนี้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งการยืนนะครับ
มันดูคนด้วย
ไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งการยืนอ่า เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ทำไม่ได้เดี๋ยวไม่ผ่าน
มือมือพยายามพยายามเอามาเช็ดนะครับ เช็ดที่การการการระคายเคืองครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามา
น้องคือมันซน
พัน เรามาโกนตำแหน่งต่อไปนะครับ คือใต้
ซน
อาจจะใต้คางครับครับเอาสบู่ก่อน
อันนี้อันนี้ไม่ต้องน้อย
อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ไม่ต้องคนเขาเอาไว้นะครับ เราไม่ต้องนะครับไม่ต้อง
ใส่ถาดรองไหม ทำแบบแบร์เมื่อกี้
ครูทำไม่ได้ยิน
เออซีเรียส
ไม่ได้ยินว่าเขาเอาไว้เอาไว้
ตรงตรงนี้โกนไหมครับ ไม่ต้อง
ตอนนั้น
อ่าตรงนี้โกนนะครับแต่ข้างล่างไม่ต้อง
จะเอาไว้ทำไม
เอ้ยเดี๋ยวตัดขนจมูกด้วยนะเราย้อยออกมาแล้วนะ
ผมจะเก็บไว้เป็นปลาบุญจินนะ
บางคนถ้าเขาไว้เราก็ไม่ต้องไปแตะนะนี้เนาะแต่บางคนเขาโกนนะครับ บางคนก็ไม่โกนก็ไม่ต้องนะครับแต่ตรงนี้ตรงนี้โกนนะครับ
เอาไว้หน่อยแค่
ตรงนี้โกนโดยการมายืน
เม้มปากนะคะ
หันหน้าขนาดนี้ หันหน้าขนาดนี้นะครับ แล้วก็หัวแม่มือดึงหนังให้ตึงนะครับ แล้วก็โกนตวัดขึ้นนะครับ
ยัง
ตวัดขึ้น
มันเสียวๆเนี่ย
อ้าว เสร็จแล้วเอามือนะครับเอามือลูบนิดนึง นะครับ นี่คือขั้นตอนการโกนหนวด ก็เป็นอันว่าเสร็จแค่นี้นะครับ
โอเคเป็นเรียบร้อย
ใช้ผ้า เอาซับน้ำสบู่ให้แห้ง ต่อไปก็จะโกนหน้าต่อไปโดยการใช้แป้งเอาแป้งให้คุณ
โอเค
เอาแป้งกระป๋องโปะมั้งเหรอ
อ้าวแป้งครับนี่ครับโอเคครับ
ผมก็จะมา
ไม่ต้องสะบัดแล้วโปะเลย
แป้งครับแป้งก็คือเอามา หวัด
เออ
หน้าหน้าอะไรสะบัดหน้าขาว
ไอ้ครูทำร้ายหนูอ่ะ
อ่าหอมนิดนึงนะครับ ถ้าไม่สะบัดหน้าขาวเลย
ตอนนี้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวช่วยทานิดนึงอ่าทาทานะครับ อาสาธิตการทาไป
ไม่น่าปัดเลย
อ่า อ่าทาแป้ง
มันขาว ไม่มันขาว
โอเคนะครับเออมีการสังเกต
เอา ทาตรงจมูกด้วยใช่ไหมครู
ครับ ทาไปเลย
คอคอใต้
โอเคเอาเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะเริ่มการ โกนขนอ่อนที่หน้านะครับ
คุยหน้าขาวอ่ะ
นะครับโดยเริ่มจากจุดไหนจากจุดไหนนะครับ
น้องนวลนะจ๊ะ
ถ้าเริ่มจากจุดนี้เน้นในส่วนไหนก่อนนะครับของครูจะเน้นในส่วนจอนะครับ มีดตั้งประมาณสี่สิบห้าองศา เน้นมาในส่วนจรก่อน โกนทุกครั้งพยายามเอามือนะครับเอามือลูบ
มันมันงอกมัน
อาจรปล่อยนะครับจรปล่อยคือปล่อยให้ยาวลงไป
คันไหมที่หน้า
ก็คือขั้นขั้นที่หนึ่งก็คือเน้นจรก่อนนะครับหลังจากนั้นเรากันจรเสร็จเราก็มาโกนนะครับการโกนขนที่หน้าไม่
อืม
ว่านั้นขนจะใหญ่นะ
จำเป็นว่าจะต้องโกนที่หน้าอย่างเดียวครับอาจจะโกน
มันจะขึ้นคลัง
ครับอาจจะโกนที่คอแบบนี้ก็ได้นะครับ
อืม
โกนเสร็จ
บาดเลยครู
วันนั้นหนูเป็นเพราะอะไรเพราะเขาไม่โกนนะ
ทำให้ครูตกใจปุ๊บฟลุ๊ก
แล้วแป๊บเดียวมันงอก
อืม
ดูดูทำหน้าหน้าเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
อืมรู้แล้ว
โอ้ว่าคนแสบๆอ๋อ
อ่าเอามือลูบนะครับเอามือลูบเสร็จ
เดี๋ยวตอนนี้จะพูดไม่ได้นะมันเงียบ
ตรงไหนที่ ตรงไหนที่เราลูบแล้วนะครับ เศษแป้งก็จะหายไปแสดงว่าตรงนั้นเราโกนขนอ่อนออกไปแล้วนะครับ ตรงไหนที่แป้งยังจับขาวอยู่แสดงว่าตรงนั้นยังมี ขนอ่อนอยู่
นั่นขนอ่อนหรือหนังกำพร้าครู
ดังแครกๆนะ
มันขึ้นแบบคุยๆอ่ะ ขนอ่อนหรือหนังกำพร้า
ดังแครกๆ
อืม
แต่ว่าขนอ่อนออกก็น่าจะขาวขึ้นนิดนึง
อ่านะครับอันนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับหน้าเกลี้ยงขึ้นเยอะ
แน่
เอาไล่ อ่าเราจะไล่นะครับจากจากด้านนี้มาด้านนี้นะครับเราไล่เราไล่ยังไงนะครับ เราก็เดินนะครับเดินมา เรื่อยๆโดยการทำงานต่อเนื่องมานะครับโดยการ โกนนะครับโกนบนหน้าผากครับยืนแบบนี้ลากลากมาแบบนี้
อืม
หมวก
เกิดมีสิวขึ้นมาสิวแตกนะ
ขาว
อ่าพอลากแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับเราจึงมายืนในด้านนี้นะครับตำแหน่งด้านนี้แล้วตะแคงศีรษะลักษณะนี้นะครับเพื่อให้ง่ายในการทำงานนะครับตะแคงศีรษะมา เราก็มาเน้นเน้นในส่วนจรก่อนนะครับแล้วก็โกนในส่วนหน้าต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับว่าใครจะเริ่มจากจุดไหนจบตรงไหนนะครับแล้วแล้วแต่ หลังจากแต่งจอแล้วก็มาโกนขนอ่อนที่หน้านะครับ
เดี๋ยวต้นนะทำไม่เป็น
เห็นเห็นเห็นชัดชัดชัด
ในการลากของท่าน เราจะเห็นสังเกตว่ามีขนออกขนอ่อนมันออกมานะครับ ถูกโกนออกมา หลังจากโกนแล้วเราก็ใช้มือนะครับใช้มือของเราลูบนะครับลูบเอาเศษแป้งเศษขนนี้ออกไป
อ๋อ
คน
อืม
น่าจะ ไม่ได้โกน
ตัดเป็นเหลี่ยม
น้องได้ได้
กันนะ ฮะ
ไม่มี
ในขณะที่เราโกนทุกครั้งครับหัวแม่มือจะต้องไล่ตามนะครับโดยการดึงหนังนะครับดึงหนังให้ตึงตลอดนะครับดึงหนังให้ตึงตลอดนะครับ
แต่เราจะถอนผมก็ไปถอนเอง
แล้วก็มีดก็ โกนมานะครับ
เก้าอี้ธรรมดาก็ให้ฝึกฝึกตัวแล้วเอาหมอนรอง
โกนตามมาเรื่อย
ไม่มีเก้าอี้
ต้อง
มันต้อง
ๆใช้เวลาโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ
ไม่บอกว่าเก้าอี้ธรรมดาใช่ไหม
สิบสามนาทีนะครับในในการโกนหนวด
ไม่ได้เสื้อ
ไม่มีเอน
โกนหน้านะครับแต่งขนจมูกตัดขนจมูกแต่งผมด้านบนนะครับ
ไม่อาจารย์บอกว่าถ้าเก้าอี้ธรรมดาไม่มีเอนเอาไปนอนเตียงสระก็ได้
จบลงโดยการ ใช้ผ้าเย็น
เสียงสายยังไง
หรือผ้าอุ่นนะครับเช็ดหน้าแล้วแต่กรณี ในกรณีที่ว่าเป็นร้านห้องเย็นนะห้องเย็นก็คือร้านร้านแอร์นะใช้ผ้าอุ่นนะครับ ใช้ผ้าเย็นใช้ผ้าอุ่นนะในกรณีห้องแอร์ในกรณีร้านพัดลมห้องร้อนนะครับก็คือใช้ผ้าอุ่น ขอโทษทีนะครับใช้ผ้าใช้ผ้าเย็นนะใช้ผ้าเย็น
ไม่ได้
ฉีดน้ำหอมนิดนึงก็จะสดชื่นขึ้นนะครับ อ่ะเราโกนมาแล้วนะครับดูรูป
ผ้าเย็นไม่มี
นะ
เรามาจบยังไงนะครับเริ่มจากที่จอนเรามาจบ
ไม่ได้เอาชายผ้านี้ก็ได้เลย
พาไม่เย็นก็ได้
เรามาจบลักษณะนี้
ใช้ชายผ้าตรงนี้ได้
ว่า
คนกันที่คิ้วลงมานะครับ
ได้ได้ได้แล้ว
ลาก เราจะมีการเริ่มการจบแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับอันนี้เป็นเรื่องของเรา
ปล่อยให้คุย
ของครูจบแล้วนะครับ
ไม่มีสติ
อันนี้คือการการโกนนะครับโกนขนอ่อนที่หน้า
คืนสติ
หลังจากโกนหนวดแล้วมาโกนหน้านะครับจบการโกนหน้าแล้วต่อด้วยการตัดขนจมูกนะครับจะตัดขนจมูกก็ใช้กรรไกรอ่ากรรไกรคุยนิดนึงกรรไกรตัด
กันไกลไม่เอา
นะครับขนจมูกนะครับเราจะสังเกตว่า มันจะมีไม่มีนะครับเราก็ต้องทำให้เรียบร้อยในส่วนนี้นะครับเป็นการต่อเนื่องของการทำงานนะครับ
มีก็
ขั้นตอนที่หนึ่งนะก่อนก่อนจะดันจมูกหัวแม่มือเราจะต้องดันจมูกนะครับบางที นะครับบางทีขนจมูกอยู่ข้างในนะครับเราอย่าห้ามห้ามใช้ใช้กรรไกรเข้าไปในนะ พยายามบีบให้ขนจมูกออกมาก่อน ก็ตัดปลายนะครับอันนี้เป็นการต่อเนื่องการทำงาน เสร็จแล้วนะครับ ใช้ชายผ้านะครับใช้ชายผ้าขึ้นมานะชายผ้าขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็
อืม
เช็ดเสร็จผมเสร็จหนวดออกอ่าอันนี้ก็คือเสร็จนะครับนะครับหลังจากตัดขนจมูกแล้วเราก็ทำการแต่งผมด้านบนต่อนะครับโดยการแต่งความหนาและความยาวเราจะแต่งความความหนาก่อนนะครับ แต่งความหนาก่อนโดยใช้กรรไกรซอยกับหวีกลางนะครับ อ่าสวัสดีครับ โอเคนะครับอ่าโอเคนะ อ่ะการแต่งผมนะเรามายืนนะ ต่อเนื่องการทำงานนะครับอันนี้คือลูกค้าได้พักผ่อนนานๆนะครับได้หลับเลยยิ่งหลับยิ่งดี อ่าหวีก่อนนะครับหวีหานี้เรามายืนนะครับยืนตำแหน่งด้าน
ข้างหลัง
นี้ก่อนนะครับโดยการยืนหันหน้าออกมา นะครับอันนี้เราจะแต่งความหนานะครับโดยการหวีนะครับในตำแหน่งกลางหวีดึงขึ้นนะครับดึงขึ้น
เพิ่มเวลานอน
ทำไกลสับปลายผมทำไกลสับปลายผมแบบนี้นะครับแล้วดันนะครับดันแล้วยกขึ้น
เรียน
สับปลายผมนะครับดันแล้วยกขึ้น
การเปิดร้านเดือน
เสร็จแล้วก็หวีลงนะครับแล้วก็ตะแคงด้านนี้ก่อนนะครับหวีลงมานะครับหวีลงมาด้านนี้ ถ้าซอยขึ้นจากตำแหน่งนี้นะครับโดยการยกหวีลักษณะนี้
อ๋อ YouTube อ่ะ
ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นแล้วก็ซอยอันนี้คือความหนานะครับ มันอาจจะได้แล้วนะครับในขั้นตอนตอนที่ลูกค้านั่งแต่ว่า
ของอะไร
เราสามารถทำ
ของอะไร
ตอนนี้นาน
ได้ในขณะลูกค้านอนอีก